สวัสดีครับ รีวิวเกษตรยุคใหม่ครับผม พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันออกพรรษานะครับ ตอนนี้ก็ข้างขึ้นนะครับผม ข้างขึ้น ข้างขึ้นดียังไงใช่ไหมครับ ข้างขึ้นก็จะทำให้หอยไข่ครับผม นี่ครับ หอยก็จะเริ่มขึ้นไข่เยอะนะครับ กำลังจะขึ้นไข่อีกแล้วครับ นู่นครับ นู่นครับ ข้างขึ้นนะครับ ข้างขึ้นข้างแรมนะครับ ให้พี่น้องทุกท่านสังเกตตามปฏิทินนะครับ เพราะว่าบางท่านได้มาขอแบ่งพ่อแม่พันธุ์ไป ช่วงนั้นก็หอยอาจจะยังไม่ขึ้นไข่นะครับ นี่ครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเริ่มตีคู่ขึ้นไข่นะครับ บ่อนี้ก็จะเป็นบ่อยอดนิยมนะครับ พ่อแม่พันธุ์สนิมทองนะครับผม นี่นะครับ ก็คงจะเริ่มทยอยขึ้นไข่ครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เชอรี่สีทองหรือหอยทุกชนิดนะครับ เขาก็จะขึ้นตามปฏิทินนะครับ ข้างขึ้นข้างแรมนะครับ ข้างขึ้น ถ้าเป็นข้างขึ้นนะครับ หอยจะเริ่มไข่ครับ ถ้าข้างแรม หอยก็จะไม่ค่อยไข่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นศีลดับเดือนดับ หอยก็จะไม่ค่อยไข่เลยครับ นี่นะครับ นี่ก็วางไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็กำลังต่อกันนะครับผม ส่วนนู่นก็กำลังเตรียมสถานที่ครับผม นี่ก็กำลังวางไข่สวยๆ นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีจับคู่กันอยู่ครับผม ก็จะมีจับคู่กันอยู่นู่นครับ ประมาณนี้นะครับ นำมาฝากพี่น้องทุกท่านนะครับ ให้สังเกตหอยไข่ช่วงเวลาไหนนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะไข่เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็กำลังไข่นะครับ เราก็จะไม่กวนเขานะครับ นำมาฝากพี่น้องทุกท่านนะครับ สนใจพ่อแม่พันธุ์ก็ 0639919259 หรือทักมาที่เพจนะครับ ฟาร์มหอยทองโสภาพันธ์นะครับ ทั้งไข่ทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์รวมไปทั้งไซส์ขุนนะครับ ตอนนี้ก็ยังพอมีแบ่งนะครับ จะเข้าหน้าหนาวแล้วก็ลดปริมาณน้ำในบ่อลงด้วยนะครับ ให้เหลือประมาณสัก 10 เซนนะครับ จาก 20 ลดเหลือสัก 10 เซน แต่ผมก็จะทำเป็นบ่อราบเอียงนะครับ ข้างบนฝั่งนู้นนะครับ ก็จะสูงนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะ ต่ำลงนะครับ ถ้าหอยร้อนเขาก็จะขยับมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ถ้ามันเย็นเกินไปเขาก็จะขยับขึ้นไปฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้ผมก็เอาตามแนวทางผมนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาเลียนแบบก็ได้นะครับผม ครับผม ตอบคำถามนะครับสำหรับทุกท่านที่ถามว่าหอยทำไมไม่ค่อยไข่แล้วก็ขึ้นไข่ตอนไหนครับผม ขึ้นไข่ตอนนี้เลยครับ ครับผมข้างขึ้นนะครับ ให้สังเกตปฏิทินครับผม ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ